สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับ Freddy Kawill Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาวาดมาสคอตของ คุณรัชฎาภรณ์สุโทนะคะ วันนี้เราก็ไม่รู้มาสคอตของเขานะคะ แต่เราจะแปลให้เขาใหม่ค่ะ ให้สวยงามเลิศหรูเหมือน คือ ตั้งแบบไว้ในดินน้ำมันนะคะ คือทรงผมเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ คงไม่เห็นนะคะ เพราะเราปั้นแต่หัวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เรามาวาดกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็จะเป็นผมลงมาไหม เราจะไม่ให้ดูรูปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปตอนทำเสร็จนะคะ เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเพื่อนที่โรงเรียนถามว่า อ้าว ทำไมเห็นจะได้ยังไง ไม่ให้ดูรูปนะคะ คุณรัชฎาภรณ์สุโทหรือน้องครีมมี่นะคะ เปลี่ยนชื่อให้น้องเขาเลยนะ ให้พี่เขาเลยนะคะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ เราก็จะมาลงสีกันเลย โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เวลา อีกตั้งเยอะนะคะ อยากแฉกหน้าเหลือเกิน นี่แฉกหน้าแม่ง โอเคนะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะ แล้วแฉกหน้าเป็นอันนี้ โอ้ ไม่แฉกหน้าแล้ว ลำบาก ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีทำอันนี้นะคะ ก็ไปดูในคลิป มาทำหน้ากาก Freddy Channel Freddy Kawill Channel กันนะคะ โอเค อุปกรณ์เราต้องมีคือ สีม่วง สีชมพู นะคะ แล้วก็ สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ อันนี้แล้วก็สีเนื้อนะคะ เพื่อมาระบายสีหน้านะคะ เราเติมแก้มนะคะนี่ ประมาณนี้ โอเคนะคะ เพื่อความมุ้งมิ้ง เราก็จะมาระบายสีผมมาเลย แนะนำนะคะให้ระบายสีดวงตาก่อนนะคะ มันจะได้นั่น มันจะได้ ไม่ไป สีผมจะได้ไม่ไป ทับสีของดวงตานะ แล้วมันจะทำให้ระบายยาก ก็จะเป็นดวงตาแบบนี้ มัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่แก้มค่ะ แก้มจะเป็นสีชมพูนะคะสำหรับผู้หญิงก็จะเป็นสีชมพู ผู้ชายก็ได้เป็นสีแดงนะคะฉบับของเรา แล้วเราจะเอาสีแดงมาทำไม อ๋อ เฉดปลายผมนี่หว่า ลืมนะคะ สีแดงก็สั้นจุกๆเลยนะคะ ส่วนตรงที่มันสีตรงแปลกๆตรงนี้นะคะ สีม่วงที่แปลกตรงนี้นะคะ เราจะใช้สีแดงอ่อนนิดนึงนะคะ หรือใครจะอ่อนมากเลยก็ได้ ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนของเราที่อยู่โรงเรียนนะคะ สามารถขอดูรูปได้นะคะ ขอดูรูปได้นะคะ เอ้ย ขอดูรูปได้นะคะสำหรับเพื่อนที่อยู่โรงเรียนเรานะคะ โรงเรียนบุรารักษ์นะคะ สามารถดูได้นะคะ สามารถขอดูได้นะคะ ถ้าเกิดโรงเรียนอื่นไม่สามารถขอดูได้ค่ะ ยกเว้นคนที่อยู่โรงเรียนอื่นแถวบ้านเรานะคะ สามารถดูได้ เราต้องลงสีม่วงก่อน โอเค แล้วเราก็ลงสีชมพูต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็5 นาทีกว่าแล้ว แล้วกี่โมง เอ้ย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย น่าจะ2 ทุ่มกว่าแล้วมั้ง นะคะ เราก็ระบายสีไปเลย ตรงที่มัดผมของพี่แกค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ ไม่รู้นะคะว่าพี่เขาจะชอบหรือเปล่า นะ ถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ อยากให้ที่วาดมาสคอตแบบไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดพี่เขาดูคลิปของเรานะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้ว ภาวะไม่ถึงว่าแต่หัวนะคะ ไม่ถนัด เพราะว่าไม่ถนัดการวาดตัวเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้อง วาดแต่หัวไปก่อน ชื่อของพี่แกก็ต้องเป็นสีชมพูนะคะ โอเค ต่อไปผ้าพื้นหลังสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกันนะ เอาสีฟ้าแล้วกัน ถ้าเกิดสีชมพูเดี๋ยวมันกลมกลืนกับสีนะคะ เพราะว่ามันถึงใส่ชุดดำนะคะ เพราะว่าชอบใส่นะคะ อินเซ โอเค ระบายสีลงสีแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนตัดนะคะ ไม่ใช่เอากรรไกรมาตัดนะคะ เราจะใช้สีดำตัดในการวาดรูปของเรานะคะ ใครไม่มีก็ใช้สีดำก็ได้นะ นี่ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปแต่แรกค่ะ นี่ค่ะ ชื่อ channel ของเรา Freddy Question ครับ Freddy Kawill Channel แล้วก็คาเกษตรเฟรดริกนะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับ ตอน แคส Minecraft นะคะ แล้วก็อันนี้ฮีโนะ คารุ ฮิโนะคารุกะนะคะ ก็จะเป็นชื่อ channel ของเพื่อนตั้งให้ใหม่นะคะ แล้วก็ธัญเลศสุริยวงศ์เพื่อนเราเองวาดให้ใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อิซามารุคารุโนะนะคะ ก็คือ คุณอิงใหญ่ของเรานั่นเอง อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลย ข้ามมาทำอันนี้ก่อน ก็เลยข้ามมาทำคุณรัชฎาภรณ์สุโช สุโชก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ